เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเต่าแล้วก็โรตอมกันดีกว่านะคือสำหรับเต่าแล้วก็โรตอมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันได้ปุ๊บนะมันจะนับเวลาถอยหลังสองนาทีถึงจะเกิดใหม่โอเคมา มาดูกัน ปั๊บปึ้ง ฆ่าโรตอมตายตอนหกนาทีห้าสิบสี่วิสำหรับตอนนี้เนี่ยโรตอมก็กำลังจะเกิดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจะเกิดตอนที่สี่นาทีห้าสิบสี่วินะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะเล่นแผนดันเลนบนให้แตก แล้วให้โรตอมตัวสุดท้ายเนี่ยสามารถดันเข้าป้อมได้เนี่ยเราควรจะตีโรตอมตัวที่สองหรือว่าตัวรองสุดท้ายเนี่ยในช่วงเวลาสี่นาทีสิบถึงสี่นาทียี่สิบวิตัวสุดท้ายเนี่ยมันก็จะได้แบบเกิดก่อนช่วง Fight Thunder แบบฉิวเฉียดพอดีสิ่งที่ผมคิดไว้นะคือตอนแรกเนี่ย ผมจะกระทืบเลนล่างให้แตกเลย เพราะถ้าเกิดว่าเลนล่างเขาแตกปุ๊บ ด้านล่างเขาจะชิงเต่ากับฝั่งผมยากมากแน่นอนนะเพราะว่าการมีป้อมมันจะทำให้เขาเนี่ยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าป้อมล่างเขาแตกเนี่ยเขาจะชิงเต่ากับผมยากมันจะเพิ่มโอกาสในการได้เต่าให้ทีมผมแล้วพอได้เต่าปุ๊บ ทีนี้ผมก็จะไปกระทืบเลนบนให้แตกแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะไม่ได้นัดใครมานะกดคนเดียว เออเป็นทุ่งหญ้ามันน่าจะเดินขึ้นโอเคสวย เพราะถ้าเกิดว่าเป็นพื้นดินเนี่ยมันจะเดินลง เพราะถ้าเกิดว่าเป็นพื้นดินเนี่ยผมก็ต้องแบบปรับรูปแบบในการฟาร์มนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทุ่งหญ้าก็แบบพื้นฐานไปเลย อืมอืม อ้าวเมื่อกี้ skill ว่าวฮัลโหล ลูคาริโออยู่ด้านบนนะ ปล่อยไปทำใจแข็งๆเอาเลนล่างเว้ย จะเลเวลห้าแล้วนะอีกฝ่ายหนึ่งคือเกงก้านะ Night Slash ใจเย็นๆนี่ไง ส่งสัญญาณก่อนเขาจะได้รู้กัน ว่าบวกนะเกงก้ามา บวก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 เออหนึ่งตัว เอาดิเอาดิก็มาดิก็มาดิหนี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 เอาเขาเลเวลสี่โอ้โหผมไม่น่าหนีเลย แต่ว่าผมไม่มีเลือดอยู่แล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ เออ ปรับ เดี๋ยวนะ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  กดดัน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  กดดันกดดันขอหามุมสวยๆก่อนอือ อือสวยได้เก่งก้าหนึ่งตัว สวยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมาริลิเอ้ยมาริลิเกือบเล่นผมอุ้ยอุ้ย เกือบจะโดนคีบฆ่าตาย เออ เออ ไซโคคัตนะ เลนล่างใกล้จะแตกแล้วนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น ยังไม่ได้ว่ะจะกดเลนล่างให้แตกไปเลยนะ ดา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  เลเวลเจ็ดอยู่ อย่างที่บอกนะทำใจแข็งๆปล่อยเลนบนไปก่อนเลเวลแปดอยู่นะขอเบอร์รี่หน่อยแล้วกันกดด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 ัน สิบสามแต้มใกล้แตกแล้วเนี่ย กดดันกดดันกดดันเนี่ยแหละสวยโอ้โหไม่โดนผีมา เดี๋ยวนะนิดนึงนิดนึงนึงใจเย็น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  เฮ้ยชุบ อืมไม่โดนทีเดียวสวย flicker หนีไม่งั้นตายใจเย็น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  ใจเย็น หูอืมอืม สู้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 สิบสองแต้มเอ้ยสิบสี่แต้มแล้วสวย เนี่ยเห็นปะ ประมาณนี้เลย เอาเลนล่างให้แตกก่อนได้อยู่ใน move ด้วย มานี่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  มานี่เอาเต่าเอาเต่า เอาเต่า เต่าเท่านั้น อืม โอ้ my god เดี๋ยวนะ อึ๊บปรับ ปรับ ปรับไป สวยอยู่ในมุฟ ปึ๊บ สวย กดดันกดดันกดดันอุ้ยอุ้ยมาลิลิมาลิลิ สวย เดี๋ยวนะ โลตอม คือโลตอมตัวแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าโลตอมตัวที่สองเนี่ยกะให้มันอยู่ในช่วงสี่นาทีสิบวิถึงสี่นาทียี่สิบวิ สวย อุ้ยเก่งก้าเก่งก้าเก่งก้า เก่งก้าเก่งก้าอุ้ยเก่งก้าเกือบเล่นผมตาย กดดัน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  เฮ้ยชุบเก่งก้ามาวะเฮ้ยลูคาริโอใจเย็น เฮ้ยเออสวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยชุบสวย กดดันกดดันกดดัน มาหกสี่ไอ้บ้า เฮ้ย เอ้า <laughs> skill ผิด อืมสวย เดี๋ยวนะห้านาทีอยู่ เฮ้ยใครริวเข้าใครริวเข้าใครริวเข้า โดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่ถึงนะแต่ว่าใครริวได้คิวอยู่กดดันกดดันกดดัน อืม เอาป้อมบนให้แตก มาหกซี่อ๋อ my god อุ้ยใครริวใครริวไปไหนแล้ววะใครริวไปไหนแล้ว อือ อือ ได้มาลิลิอยู่นะ กดดัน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 ป้อมเนี้ยเอาให้แตก เดี๋ยวนะเป็ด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 น้ำเป็ดน้ำเป็ดน้ำเป็ดน้ำ ถึงไหมอืมโอ้โหเสียดายนะ เต่าจะเกิดแล้วนะ สี่นาทีสิบวิถึงสี่นาทียี่สิบวิจำเอาไว้ โลตอมเกิดแล้วนะถ้าเกิดว่าได้เต่า รีบไปเอาเต่าเลย โลตอมจะไม่ทันนะเนี่ย สี่นาทียี่สิบวิคือยังต่ำ เอานะอืม อืมได้เต่าไปสวย โหเก่งกล้ารอดไป สี่นาทียี่สิบวิ สี่นาทียี่สิบวิสี่นาทียี่สิบวิ จะอีกฝั่งหนึ่งฆ่าก็ได้ โอ้โหไม่ทันน่ะ เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะเศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ รีบๆตายสิโลตอมสวย ตัวสุดท้ายจะเกิดทันก่อนไฟทันเดอร์ ชึบกดดัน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  อืม สวย โอ้ยไม่ตายเหรอวะโอ้โห แม่งเอ้ย ถ้าเกิดว่าป้อมบนแตกอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบพีคเว้ยมานี่มานี่มานี่ กดดันกดดัน ส่งสัญญาณก่อนว่าเอาด้านบน ด้านบนด้านบนด้านบน ด้านบน อะไรลูคาริโอ อืม ด้านบนด้านบนด้านบนมานี่มานี่ ช่างมันป้อมล่างไม่เท่าไหร่ ป้อมบนเนี่ยแหละสุดยอด มานี่มานี่ เอาให้แตก โอ้มาลิลิอีกเลวเอ้ย อืม จัดไปแตกไหมยังไม่แตกแตกเรียบร้อยนะ ไปไหนอะ ไปไหนอะตัวเธอ คิดว่าจะปล่อยหรือยังไง เรียบร้อยนะ มานี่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 เออ เต่ากำลังจะเกิดกับโลตอมกำลังจะเกิดนะ ยี่สิบวิอาจจะไม่ทัน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เสียให้ลูคาริโอไป โอ้ my god วับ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  ไม่สนใจแล้วผมอะตายแล้วทิ้งทีมไปแล้วผม จะทันไหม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 ถ้าได้โลตอมนะสบาย ปึ๊บ ปับ ปับ ทันไหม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 เร็ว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 สวย เป็นไงล่ะทุกอย่างมันคือแผน คือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปกันโลตอม แน่นอนว่าเตรียมตัวเปิดทันเดอร์ได้ นี่มานี่มานี่มานี่ อุ้ยจะตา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 ย อืม เดี๋ยวนะ อุ้ยครูป้าเป็นงานเปิดวาร์ปด้วย เฮ้ยเหมือนทุกอย่างรู้ใจ กระโดดไปด้านล่าง อืม อะไรเราอะไรเรา โอ้โหตายไปเลยยอมแพ้ทำไม ชนะ <laughs> เกมนำ เป็นไงเราแผนนี้สุดยอดเสียอย่างเดียวตอนจบแบบไม่รู้กันไงคือผมกดโซโล่ไงคือชนะแล้วเนี่ย อะไรอะไรอะไรลูคาริโออะไร อะไรอะไรอะไร อะไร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  เป็นไงเราสุดยอดแผน ขนาดแบบกดมาคนเดียวอ่ะ คือถ้าตอนสุดท้ายนะรู้กันนะแล้วแบบโรตอมดันเข้าป้อมไปแล้วอ่ะแล้วทุกคนแบบไปหยอดแต้มนะยังไงก็ชนะขนาดแบบเสียทันเดอร์นะเว้ยชนะห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ต่อห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครูป้ารู้งานอ่ะ คือแบบผมกดคนเดียวจริงๆนะเว้ยครูป้าเข้าใจผมอ่ะ ทำไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแต้มคิวไปสิบเจ็ดตัว จ่าย damage เก้าหมื่นเจ็ดพัน โอเคก็เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับแผนนี้แล้วก็คลิปนี้นะสนุกถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม